ผม ได้รับคำถาม จากคนไม่น้อยทีเดียวเลยว่า อยากจะทำออร์แกนิกมาก อยากจะปลูกพืชแบบอินทรีย์มาก แต่ทำไม่ได้เพราะว่าเพื่อนบ้านใช้อินทรีย์ ไม่รู้จะทำยังไง ซึ่ง ถ้าจะขอ certify เป็นออร์แกนิกก็ขอไม่ได้ เพราะว่า เพื่อนบ้านใช้ทั้งหมดเลย เราไม่มีแนวกันชน เราไม่มี อะไรกั้น เราจะทำได้ยังไง ซึ่ง ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย เราจะหาสิ่งที่เป็นออร์แกนิกหรือเป็นอินทรีย์โดยไม่มีเคมีปนเปื้อนเลย 100% เนี่ยไม่มีในโลกใบนี้ เป็นไปไม่ได้ เพราะว่าตอนนี้เคมีมันปนเปื้อนอยู่ในทุก อนูของโลกใบนี้ แม้ว่าจะอยู่ไกลขนาดไหน ก็ยังมีเคมี มันมากับอากาศมากับลมมากับน้ำมากับ ผู้คนกับทุกสิ่งทุกอย่าง ฉะนั้นถ้าเราจะเอาอินทรีย์หรือปลอดสารเคมี 100% เนี่ยมันไม่มีจริงๆ ฉะนั้น ถ้าเราคิดที่จะ ทำเกษตร อินทรีย์ โดยไม่ใช้เคมีเลยเนี่ย ควรจะทำเลย ควรจะทำเลยแม้ว่าเพื่อนบ้านจะใช้ ก็ตามเพื่อนบ้านจะฉีดจะพ่นแล้วว่าเขาไม่ได้เพราะ กฎหมายอนุญาตให้เขาทำได้ เรามีกฎหมายแต่กฎหมายคุ้มครอง เจ้าของธุรกิจเคมี เขาคุ้มครองเคมี ก็คือใครใช้เคมีใช้ได้แต่ใครที่ไม่อยากใช้เคมีเนี่ย กฎหมายไม่ได้คุ้มครอง ฉะนั้น เรา จำเป็นจำใจต้องยอมรับเคมีจากเพื่อนบ้าน อันนี้คือสิ่งที่ เป็นกฎหมายที่มีอยู่ เราไม่สามารถที่จะป้องกันตัวเองจากเคมีได้ แม้ว่าจะอยู่ในที่ของเราก็ตาม เพราะกฎหมายไม่ได้บอกว่าใครจะฉีดเคมีจะต้องปิดกั้นยังไงไม่ให้มันไปถึง เพื่อนบ้านยังไงไม่ให้ไปรบกวนเพื่อนบ้านยังไง เราไม่มีกฎหมายตรงนี้เลย แม้ว่าบางคนไปสร้างบ้านอยู่ทุ่งนาเพื่อนบ้านฉีดยาฆ่าหญ้าในนาข้าวเนี่ยอยู่บ้านไม่ได้เวียนหัวปวดหัว เราทำอะไรไม่ได้เลยเพราะกฎหมายไม่ได้คุ้มครองประชาชน เขาคุ้มครองธุรกิจ เคมีเป็นหลัก ฉะนั้นในสภาวะอย่างเงี้ย มันยาก แต่เราจะทำยังไง ถ้าเราจะขอ certify เป็นออร์แกนิกเนี่ย ระบบมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ก็ไม่ได้เอื้อให้คนทำเกษตรอินทรีย์ เพราะเขาจะมี เงื่อนไขที่เยอะแยะไปหมดเลยจะต้องมีแนวกันชนจะต้องมีคลองน้ำกั้นจะต้องมีคันดินกั้นไม่ให้น้ำคนอื่นเข้ามาไม่ให้ลมพัดสารเคมีเพื่อนบ้านเข้ามาซึ่งที่ไม่มีเพื่อนบ้านที่ใช้เคมีเนี่ย มันไม่มีบนโลกใบนี้ ฉะนั้นมันจึงบีบไม่ให้คน Certify Organic เนี่ยทำให้คนทำเคมีได้น้อยลงน้อยลงน้อยลง เพราะเงื่อนไขมัน บีบบังคับมาก ฉะนั้น ถ้าเราคิดที่จะทำอินทรีย์เนี่ย จำเป็นต้องทำใจเรื่องนี้ และก็ทำของเราเอง ทำการป้องกันเท่าที่จะทำได้อาจจะปลูกพืชเป็นแนวกันชนบ้างทำคันให้สูงขึ้นบ้างถ้ามีทุนคนที่ไม่มีทุนก็ปล่อยมันไปอย่างนั้นแหละขอให้เราไม่ใช้แค่นั้นพอ ขอให้เราไม่ใช้แค่นั้นพอ เพราะเราไปจัดการข้างนอกไม่ได้เลย อันนี้คือสิ่งที่ เจ็บปวดมากสำหรับคนที่อยากทำอินทรีย์คนที่อยากจะทำให้โลกมันน่าอยู่คนที่อยากจะทำให้อาหารมันดี คนที่อยากจะทำให้สุขภาพดีเนี่ย อากาศดีทุกอย่างดีเนี่ยเราไม่ได้รับการส่งเสริม ไม่ได้รับการปกป้อง นี่คือสิ่งที่ น่าเศร้า ฉะนั้น ในวันนี้เราจึงทำได้แค่ยอมรับ ตรงนี้แล้วก็ทำของเราเองโดยที่ ไม่ใช้เอง แค่นี้ก็ถือว่าดีแล้ว แค่นี้ก็สุดยอดแล้วที่ทำได้จริงๆเพราะว่าตอนนี้สารเคมีมันปนเปื้อนไปทั้งหมดจริงๆไม่ว่ามากับอากาศมากับฝนมากับน้ำแม้แต่น้ำใต้ดินที่สูบขึ้นมาน้ำบาดาลเนี่ยหลายๆคนเนี่ย สูบขึ้นมาเอาตัวอย่างไปทดสอบก็ยังเจอยาฆ่าหญ้าปนเปื้อนอยู่ในนั้นอยู่ ฉะนั้นเราหลีกหนีมันไม่ได้ สิ่งที่เราจะทำได้ในวันนี้ก็คือเราต้องสร้างตัวอย่าง ของความสำเร็จการปลูกโดยไม่ใช้สารเคมีทำให้เพื่อนบ้านเห็น ว่าเราไม่ใช้เคมีเราลงทุนน้อยกว่า เราปลูกได้ดีหรือดีกว่าได้อย่างไง และเวลาเราขายเราก็ขายได้ในราคาเท่ากันหรือมากกว่า เนี่ยเราอยากจะให้ชาวบ้านหรือเพื่อนบ้านเห็น ถ้าเราทำโดยไม่สนใจ และก็ทำให้เขาเห็นว่ามันทำได้จริงเนี่ย ผมคิดว่าคนก็จะค่อยๆเปลี่ยนครับ คนจะค่อยๆเปลี่ยน และถ้าเขารู้ว่าทำแล้วขายได้ทำแล้วลงทุนน้อยขายได้ดีกว่าเนี่ยยิ่งทำให้คนเปลี่ยนเร็วขึ้น อันนี้คือสิ่งที่ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งทางเดียวที่เราทำได้ในวันนี้ ในฐานะที่เป็นเกษตรกร สิ่งที่เราไม่ควรทำก็คือการไปด่าไปว่าเพื่อนบ้าน การไปดุด่าว่าทะเลาะเบาะแว้งกันเนี่ยมันเป็นการสร้างศัตรูขึ้นมาโดยไม่มีความจำเป็น เพราะว่าเป็นศัตรูไปแล้วไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่ใช้นะเขาก็ใช้เหมือนเดิมหรือเขาอาจจะกลั่นแกล้งเรามากกว่าเดิมด้วยซ้ำไป เพราะ กฎหมาย ให้ สิทธิ์เขาทำได้ กฎหมายไม่ได้คุ้มครองคนที่อยากทำอะไรที่มันดี อันนี้เราต้องทำใจ ตรงนี้ ฉะนั้นการที่เราเริ่มทำเนี่ย แล้วก็ทำให้คนเห็นว่ามันทำได้โดยไม่ใช้เคมีและมันอยู่ได้จริงเนี่ย อันนี้แหละที่จะเป็นสิ่งที่ค่อยๆเปลี่ยนเพื่อนบ้าน ค่อยๆชักชวนเพื่อนบ้าน คุยกันบ่อยขึ้นว่า เราไม่ได้ใช้เคมีก็พอโอเคนะก็ยังใช้ได้อยู่นะอะไรทำนองเนี้ยหรือไม่ก็ถามเขาบ้างว่าปีเนี้ย ขายได้กำไรเท่าไหร่ลงทุนไปเท่าไหร่อะไรทำนองเนี้ยเราก็อาจจะคุยกันแบบเป็นมิตรมากขึ้นอันนี้ก็จะลด ความตึงเครียด และก็สร้างมิตรที่ดีมิตรที่ดีเนี่ยทำให้เข้ามาสนใจกับเรา สิ่งที่เราทำมากขึ้นและเขาจะค่อยๆเรียนรู้จากเราไป อันนี้คือสิ่งที่ผมคิดว่าเราทำได้แต่สิ่งที่เราไม่ควรทำจริงๆก็คือไม่ควรไปทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนบ้านอันนี้อันสิ่งสำคัญที่สุดและอันที่สองก็คือ อย่าไปคิดถึงการ ได้รับการรับรองมากนักเพราะว่าเงื่อนไขเขาจะไม่ปล่อยเปิดโอกาสให้เราได้ทำ เงื่อนไขมัน ซับซ้อน เงื่อนไขมันกีดกันเราเข้มงวดเกินไป นี่คือสิ่งที่ผมเห็นว่า เราทำได้และเราต้องยอมรับความเป็นจริงว่า อาหารอินทรีย์ 100% หรือปลอดสารเคมี 100% ไม่มีบนโลกใบนี้แต่เราทำให้มันมีน้อยลงได้ที่เราจะกินเองบริโภคเองหรือก็ค้าขายกับคนที่เรารู้จักเนี่ย เราทำให้มันน้อยลงที่สุดได้ดังนั้น พวกเราเองเนี่ยจึงไม่ใช้มาตรฐานเกษตรอินทรีย์ เพราะเรารู้สึกว่ามันไม่ส่งเสริมให้คนทำอินทรีย์ เพราะเงื่อนไขมัน เข้มงวดเกินไป ทำให้คนใหม่ไม่มีโอกาสได้ทำ เราก็เลยไม่ใช้คำว่าเกษตรอินทรีย์ไม่ใช้มาตรฐานเลยเราก็ทำอย่างนี้แหละแต่คนที่เห็นเราทำเขาเชื่อใจเราเขามาเยี่ยมเรามารู้จักเราเนี่ยเขาก็ซื้อครับ ซื้อ เราก็อยู่ได้ไม่ได้เป็นปัญหามากนี่คือสิ่งที่ผมคิดว่าเราทำได้แล้วก็ไม่อยากจะให้พวกเรานี่เครียดกลุ้มเกินไปกับเคมีจากเพื่อนบ้านเพราะยังไงเขาก็ใช้ครับ ยังไงเขาก็ใช้เราหลีกเลี่ยงไม่ได้สิ่งที่เราทำได้คือเราต้องพิสูจน์ให้เขาเห็นว่ามันเป็นไปได้นะที่จะไม่ใช้เคมี อันนี้คือวิธีที่สันติที่สุดครับ